สวัสดีครับแอดทวีศรีมูล เวลาเฮาเผาถ่านแต่ละครั้งนะครับการคายแก๊สมันเป็นแบบใดนะครับ ในช่วงที่ว่าระยะแรกๆนะครับที่เฮาเผานะครับ ไฟจะลุกไหม้แบบนี้นะครับอันนี้เป็นการลุกไหม้นะครับเพราะว่าแอดเพิ่งจุดนะครับ แล้วก็ประมาณ30นาทีนะครับ แล้วทีนี้มันก็มีเปลวไฟลุกขึ้นแบบนี้นะครับ ในระยะ30นาทีนะครับการลุกไหม้นะครับก็จะดีขึ้นนะครับเพราะว่านะครับ ไหม้นะครับในถังนะครับมันได้รับความร้อนนะครับแล้วก็เกิดเป็นควันนะครับหรือว่าเป็นมวลนะครับ ขับออกมาทางหูแก๊สด้านล่างนะครับ จะเห็นได้ว่ามีแรงดันนะครับออกมาตรงฝาถังนะครับเพราะว่าเตานี่เป็นเตาไม้นะครับที่ว่าแอดซ่อมนะครับ แอดพยายามปิดนะครับ ปิดบ่อยู่นะครับเพราะว่ามันชิดเกินไปนะครับระหว่างแผ่นเมทัลชีตนะครับกับขอบถังนะครับมันก็เลยมีปัญหานะครับ เอาเขาเรื่องไฟนะครับที่ว่าลุกไหม้นะครับ ควันตัวนี้นะครับ มาโดนไฟข้างล่างตัวนี้นะครับเผาไหม้นะครับ มันก็เลยเกิดความรุนแรงขึ้นมานะครับ บวกกับ ไฟที่เป็นฟืนนะครับร่วมกันนะครับ ในท่อแกนกลางบ้างนะครับ มันก็เลยลุกออกมาเป็นแบบนี้นะครับรุนแรงคล้ายๆแก๊สนะครับ อันนี้แอดเผาไป30นาทีแอดจะให้ เบิ่งนะครับว่าเตามันยังเย็นๆอยู่พอเอามือจับได้นะครับ แบบนี้นะครับ ยังเย็นๆอยู่นะครับ แต่ส่วนนี้ก็ ยังพอจับได้แบบนี้นะครับ ยังแตะๆได้นะครับแต่นี่จับติดเลยนะครับ นี่ แสดงว่านะครับ การคายแก๊ส มันบ่แม่นแบบนี้นะครับ มันเป็นเพียงมวลบวกกับการเผาไหม้นะครับมันก็เลยรุนแรง แอดก็เลยมีข้อมูลมาว่านะครับเวลาเราเผาถ่านแต่ละครั้งนะครับเราก็ต้องอาศัยมวลตัวนี้นะครับ ซอยในการเผาไหม้แต่ละครั้งนะครับเพื่อให้ท่อแกนกลางเฮามันรุนแรงนะครับ ระยะคายแก๊สนั่นอันของจริงก็คือเฮาต้องเผาประมาณ2ชั่วโมงนะครับ แก๊สถึงจะมานะครับ สำหรับไม้ในเตาที่ว่ามาตรฐานนะครับก็คือ ไม้แน่นนะครับเต็มที่นะครับจะใส่เวลาอยู่ประมาณ2ชั่วโมง หรือว่าเกินไปเศษๆนะครับ ไม้ก็จะคายแก๊ส ลักษณะการคายแก๊สนะครับ เขาจะมีเสียงดังนะครับบ่มีเสียงเงียบๆแบบนี้นะครับ บ่มีพึบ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 แบบนี้นะครับ แล้วการพุ่งกับเป็น เปลวที่ว่ารุนแรง นะครับเป็นเส้นตรงนะครับ แบบนี้ ข้อที่เห็นได้ชัดก็คือเสียงนะครับเสียงจะมากก่อนเลยเสียงจะดังมากๆนะครับ แล้วแอดจะให้เบื้องด้านล่างนะครับจะมี ม้วนพุ่งลงมานะครับบ่แม่นแก๊สนะครับ กระโดนเผาไหม้จากฟืนนะครับ แบบนี้ครับบ่แม่นนะครับ มันจะคล้ายๆกับแก๊สนะครับ เหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ FC ลองสังเกตเบื้องเตาของตัวเองนะครับเวลาเผาถ่านแต่ละครั้งนะครับ จะมีเป็นแบบนี้บ่นะครับ นี่นะครับ เห็นบ่ครับ มันจะเป็นช่วงๆแวบๆแวบๆนะครับเห็นบ่นะครับ นั่นนะครับเห็นบ่อันนี้คือม้วนโดนเผาไหม้นะครับ แล้วที่ว่าเป็นกลุ่มควันๆนี่ก็คือ ไม้ฟืนที่แอดสุกเข้าไปนะครับแบบนี้ อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ ถ้าแก๊สจะบ่เป็นแบบนี้นะครับ ครับก็ค่อยสังเกตแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดอาการแบบนี้นะครับแอดจะใส่พัดลมพัดนะครับ ครับ พยายามหันหาทิศทางนะครับ ให้เปลวไฟ มันได้นะครับกับลมนะครับ จะเห็นว่าแอดได้หันเข่าข้างฝานะครับเพียงเล็กน้อยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้แต่ถ้าเฮาหันเห็นบ่ครับเฮาหันหลายทิศทางนะครับ มันจะบ่ถูกต้องแต่ถ้าถูกต้องนะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้คือวิธีแก้นะครับ เวลาเฮาเผาถ่านไปแต่ละครั้งนะครับ มันจะเกิดปัญหาการอ่อนโตนะครับในระยะช่วงแรกๆนะครับ ที่ว่าบางครั้ง เฮาสงสัยว่าแก๊สวูบแก๊สดับมันบ่แม่นนะครับมันเป็นเพียงการเผาไหม้ของมวลหรือว่าควันซื่อๆนะครับ ครับนี่ ครับเห็นบ่ บางที่เอาออกนะครับมันก็จะดีขึ้นนะครับแบบนี้ อันนี้คือวิธีการแก้ไขนะครับ ก็ขอให้ FC ลองนำไปใส่เบิ่งนะครับเฮาพยายามปรับเปลี่ยนนะครับ ปัญหาต่างๆนะครับ เรื่องฟืนนำนะครับว่า บางที่ ฟืนเฮาแน่นเฮาตันอันบางเฮาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับซับเปลี่ยนไป เป็นแบบนี้นะครับ การแก้ไข ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลองไป สังเกตเบิ่งนะครับ ว่าเวลาเราเผาเตา เผาถ่านช่วงแรกๆนะครับ จะเป็นแบบนี้บ่นะครับ จงจำไว้ว่าเวลาไหม้คายแก๊ส จะต้องมีเสียงดังนะครับแล้วก็ มีชั่วโมงการเผา2 ชั่วโมงนะครับ ขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลำดับต่อมานะครับแอดจ่ายเบิงนะครับ การคายแก๊ส 100% นะครับ จะให้สังเกตเสียงนะครับ เสียงจะดังนะครับ เปลวแก๊สจะพุ่งรุนแรงนะครับ เป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ แล้วขอสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือจะบ่มีควันเลยนะครับ จะสะอาดนะครับ แบบนี้นะครับ การเผาไหม้แบบนี้เขาเรียกว่าการเผาไหม้แบบสมบูรณ์นะครับ แบบนี้นะครับบ่คือการจุดไฟครั้งแรกนะครับ ที่จะมีควันนะครับ แล้วก็ มีการเผาไหม้ม้วนนะครับพึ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 บเป็นช่วงๆแบบที่แอดเคยเสนอไปในช่วงต้นๆของคลิปนะครับ ขอเปรียบเทียบนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ การคายแก๊สนะครับ จะมีแก๊ส พุ่งลงไปนะครับแล้วก็เกิดการเผาไหม้นะครับ บางครั้งมีมากมีน้อยก็ขึ้นอยู่กับ ระยะห่างของขอบ ข้อแกนกลางนะครับ กับขอบถังนะครับ ที่ว่าเขาเจาะนะครับ แบบนี้ สำหรับพัดลมนะครับเขาบ่จำเป็นต้องใส่นะครับเขาก็ปิด สำหรับฟืนนะครับเขาก็บ่ต้องใส่นะครับ แบบนี้ นอกจากเว้นกรณีที่ว่ามีความเปียกชื้น หรือว่า อาการของแก๊สพุ่งบ่ดีนะครับ มีการอ่อนอย่างสี่เขาก็เพิ่มฟืน สะก่อนนะครับ อันนี้นิ่งแล้วแล้วก็เสถียรแล้ว เราก็จะบ่มีปัญหา การคายแก๊สใส่เวลายาวนะครับ อย่างน้อยๆ2 ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยไม้ในถังนะครับ ตามที่แอดเคยเสนอไปนะครับ ว่าถ้าจำนวนไม้เฮาใส่หลาย เฮาก็จะได้ถ่านหลาย แต่ระยะเวลาคายแก๊สก็ยาวนานตามจำนวนของไม้นะครับ แปรผันไปตามสิ่งนี้นะครับ แต่ถ้าเฮาใส่ไม้น้อยนะครับ หรือว่าบ่หลายนะครับ การคายแก๊สก็แค่ชั่วโมงเดียวนะครับ หรือ2 ชั่วโมงนะครับเศษๆนะครับ แต่ถ้าหลายนะครับก็แบบที่ยังแอดบอกนะ3 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับบ่รวมกับการไล่แก๊สนะครับ แบบนี้นะครับ ข้อเปรียบเทียบนี่ก็สามารถเบิ่งได้แล้วก็เอาไปเรียนรู้นะครับ ว่าแยกให้ออกนะครับ ว่าแก๊สเป็นแบบใดแล้วการเผาเป็นแบบใด การเวลาเฮาเผาเฮาก็จะได้เผาง่ายนะครับ แล้วก็รู้จักจังหวะเวลานะครับ สรุปอีกเทื่อนึงนะครับ ใช้เวลาเผา 2 ชั่วโมงนะครับ ระยะคายแก๊สนะครับ การกินเวลา 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมงนะครับ ขึ้นอยู่กับไม้ในถังนะครับ เป็นปัจจัยนะครับ สิ่งใดที่แอดเว้าไปนะครับ FC บ่เข้าใจนะครับ ก็ขอให้คอมเมนต์มานะครับ ถามมาได้นะครับ เกี่ยวกับการเผาถ่านโดยเตาเผาถ่านไร้ควันนะครับ เพื่อการเผาถ่านของเราจะได้สำเร็จแล้วก็ลุล่วงไปด้วยดีนะครับ สำหรับมือใหม่ก็ถามมาได้นะครับ แอดก็พร้อมยินดีให้ความรู้ตลอดนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ